ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับ ทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
สวัสดีครับ ตรงประเด็นวันนี้นะครับไฮไลท์จะเป็นเรื่องของตลาดแรงงานนะครับในวันศุกร์ของสหรัฐที่ตัวเลขออกมาดีมากจนกระทั่งทำให้ bond yield มันพุ่งขึ้นแรงนะครับแล้วก็เกิดการเทขายในหลายๆสินทรัพย์นะครับถ้าเราไปดูในสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนนะครับ จบสัปดาห์เนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกก็เลยย่อลงไปประมาณเปอร์เซ็นต์ครึ่งนะครับนำโดยตลาดหุ้นสหรัฐ ที่ร่วงลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็น จุดต่ำสุดนะครับประมาณในรอบสองเดือนนะครับก็ย่อลงมาพอสมควรเลยนะ bond yield กระแทกขึ้นแรงนะครับตัวสั้นประมาณสัก ไม่ถึงสิบ basis point นะครับแต่ตัวยาวเนี่ยประมาณสักสิบห้า basis point นะครับก็ทำให้ ตัว ตัว ราคาบอนด์นะครับร่วงลงแรงประมาณเกือบๆเปอร์เซ็นต์หนึ่ง นะครับก็ถ้าไปดูสินทรัพย์ทางเลือกนะครับพวกที่ sensitive กับดอกเบี้ยก็จะลงแรงหน่อยนะครับอย่างเช่น global REIT นะครับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ครึ่ง infrastructure ประมาณเกือบๆ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่า เทียบกับเงินเกือบทุกสกุลเลยนะครับ ทีนี้ไปดูกันเลยนะครับ ประเด็นที่สำคัญ นะครับที่ move ตลาดแรงนะครับเป็นตัวเลขตลาดแรงงานสหรัฐนะครับ ออกมาดีกว่าคาดเยอะนะครับทั้งในแง่ของการจ้างงานใหม่นะครับ สองแสนห้าหมื่น การคาดการณ์คือ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับอัตราการว่างงานก็ลดลงด้วยนะครับจาก สี่จุดสอง มาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับการเติบโตค่าจ้างแรงงานก็ยังโตได้โอเคนะครับประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ month on month เทียบกับ การคาดการณ์นะครับใกล้เคียงกัน นะครับในหน้านี้นะครับอยากจะสรุปนะครับว่าเราเองก็เปลี่ยนมุมมองนะครับอาจจะเป็น เป็นเรื่องของตัวเลขล่าสุดด้วยนะครับกับเป็นเรื่องของเทรนด์ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่า ล่าสุดเนี่ยเทรนด์ที่เราเห็นนะครับคือการ ชะลอตัวของตลาดแรงงานอย่างค่อยเป็นค่อยไป นะครับ ถ้าเราดูกราฟขวาบนนะครับอันนี้ก็คือ job opening นะครับตั้งแต่สองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับแสดงให้เห็นถึงว่านายจ้างเนี่ยจ้างงานน้อยลง แต่มันเริ่มมา stable นะครับถ้าเราดูเส้นสีส้มด้านขวาเนี่ยนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ระดับก่อนโควิด นะครับแล้วก็สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้ไหลลงแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับถ้าย้อนไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เรากลัวว่าอัตราการว่างงานมันอาจจะเพิ่มได้ต่อนะครับจะเป็นของภาพด้านขวาล่างนะครับถ้าเราดูปีที่แล้วจนกระทั่งถึงเดือนเจ็ดเนี่ยนะครับจะเห็นว่าอัตราการว่างงานมันเพิ่มขึ้นแรงนะครับแล้วก็ทำให้ตลาดตกใจอยู่ช่วงหนึ่งนะครับว่าเศรษฐกิจจะมีปัญหาหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่า มันมันเกิดจากนะครับหลักๆอันนึงคือเรื่องของ immigration นะครับคนที่อพยพเข้ามาในอเมริกา ถึงแม้การจ้างงานยังดูดีนะครับแต่ว่าคนพวกนี้อาจจะยัง absorb เข้าไปในบริษัทในตลาดแรงงานยังไม่ค่อยเต็มที่นะครับแต่พอเราเริ่มเห็นนะครับในประมาณตั้งแต่เดือนเจ็ดเดือนแปดนะครับ พออัตราการว่างงานมันเริ่มเป็น สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง นะครับเริ่มไม่ขยับขึ้นต่อแล้วก็โดยเฉพาะเดือนล่าสุดเนี่ยออกมาเซอร์ไพรส์นะครับต่ำกว่าคาด นะครับ ประกอบกับตัว job opening นะครับมันก็ทรงตัวที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหนือโควิดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเปลี่ยนมุมมองนะครับจาก การที่ตลาดแรงงานค่อยๆชะลอตัวลงนะครับอันนี้น่าจะเริ่ม stable แล้วนะครับ ถามว่าจะกระทบกับ นโยบายการเงินยังไงเนี่ยคงต้องไปดูที่เงินเฟ้อด้วยนะครับเงินเฟ้อเนี่ยจริงๆเราไม่ได้เปลี่ยนวิวนะครับยังเชื่อว่ายังเป็นขาลงได้ต่อนะครับเพราะว่ามันยังมีเรื่องของค่าเช่า ในตะกร้าเงินเฟ้อนะครับที่ยังไม่ได้ cash down ลงมาตาม market rent นะครับแล้วก็เรื่องของตลาดแรงงานที่ค่อนข้างยังยัง healthy อยู่นะครับแต่ว่าถ้าไปดูอัตราค่าจ้างแรงงานนะครับประมาณสักอยู่ในกรอบ สามจุดห้าถึงสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับอันนี้ต้องบอกว่ายัง consistent กับภาวะเงินเฟ้อที่จะไหลลงไปใกล้ๆ สองเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะครับเพราะว่า productivity productivity growth นะครับของแรงงานในสหรัฐค่อนข้างดีนะครับคือเพิ่ม ปริมาณงานหรือ output ที่ออกมาได้นะครับตกปีละ หนึ่งจุดห้าถึงสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหมายความว่านายจ้างเนี่ยก็สามารถเพิ่มค่าจ้างเหนือ inflation ได้นะครับอยู่ในกรอบประมาณสัก สามจุดห้าถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วตัวเงินเฟ้อของราคาสินค้าเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับค่อนข้างปกติได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าเงินเฟ้อยังไหลลงได้นะครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่าพอตลาดแรงงานมันไม่ได้มี downside risk นะครับอย่างที่กังวลกันก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะครับการเติบโตแข็งแรงนะครับก็ทำให้ FED หลายๆคนเนี่ยกลัวเรื่องเงินเฟ้อว่าจะกลับมานะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่า FED จะระวังมากขึ้นในการลดดอกเบี้ยนะครับก็เลยเปลี่ยนมุมมองนะครับว่า จากเดิมเนี่ยเราคิดว่าปีปี สองพันยี่สิบห้า นะครับจะลด สาม ครั้งนะครับก็จะเหลือแค่ สอง ครั้งนะครับแล้วก็ไปลดอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบหก นะครับในหน้านี้ตารางด้านล่างนะครับผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าเทียบกับคนอื่นในตลาดเนี่ยเราอยู่จุดไหนนะครับถ้าไปดูใน future market นะครับวันนี้คาดแค่ หนึ่งจุดสอง ครั้งในปีนี้นะครับแล้วก็ ปีถัดๆไปเนี่ยไม่น่าจะมีการลดดอกเบี้ยต่อแล้วนะครับอันนี้เป็นมุมมองของตลาด future ก็ต้องบอกว่าวันนี้ทั้งตลาด futures แล้วก็ตลาดบอนด์เนี่ยค่อนข้างจะ มองการลดดอกเบี้ยเนี่ยน้อยมากนะครับก็ทำให้ bond yield มันพุ่งขึ้นไปอย่างที่เรียนตอนแรกนะครับ ไปดู major bank นะครับในตลาดนะครับว่าเขา forecast ยังไงกันบ้างนะครับก็มีหลายเจ้านะครับเขาปรับ forecast ตั้งแต่วันศุกร์เลย ของเราก็ต้องบอกว่าอยู่อยู่กลางๆนะครับ คนที่ค่อนข้างจะมอง cut น้อยที่สุดเนี่ยนะครับจะเป็น Bank of America นะครับมองว่าจะ Fed จะไม่ลดดอกเบี้ยอีกแล้วนะครับใน cycle นี้นะครับคนที่มองเยอะหน่อยนะครับ Morgan Stanley นะครับ cut สองครั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าอีกห้าครั้งนะครับเราจะใกล้ๆกับ Goldman Sachs กับ เจ พี Morgan นะครับอย่าง Goldman ก็ประมาณสองครั้งปีนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งปีหน้า เจ พี อีกสองครั้งปีนี้นะครับปีหน้าไม่ลดก็ ต้องบอกว่าวันนี้เรา อยู่กลางๆนะครับแต่ถ้าเทียบกับตลาดเนี่ยตลาดค่อนข้างจะมองลดดอกเบี้ยน้อยกว่าเราเยอะนะครับก็เลยทำให้ bond yield มันพุ่งขึ้นไป นะครับ อันนี้ผมขอสรุปก่อนไปลงรายละเอียดในแต่ละ asset class เลยนะครับ ต้องบอกว่า asset class ที่วันนี้หลังจาก reaction ตลาดที่เกิดขึ้นแล้วเรา positive มากมากสุดนะครับเห็นโอกาสการลงทุนมากสุดจะเป็นพันธบัตรสหรัฐนะครับ ยู เอส Treasury นะครับเรามีการปรับ forecast bond yield ขึ้นด้วยนะครับรอบนี้แต่ถึงแม้ปรับยังไงแล้วเนี่ย yield ปัจจุบันเนี่ยมันก็ขึ้นไปสูงกว่าที่เราคาดพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าเป็นโอกาสนะครับที่จะไปลงตราสารหนี้คุณภาพสูงนะครับแต่เน้นอายุสั้นจนถึงปานกลางนะครับแต่ต้องหมายเหตุนิดนึงนะครับว่า bond yield เนี่ยมันอาจจะขึ้นได้ต่อเพราะว่าพอตลาดแรงงานเริ่มสมดุลนะครับ ตัวตลาด financial market เนี่ยจะเริ่มมาให้ความสำคัญนะครับกับเงินเฟ้อแล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับสัปดาห์นี้จะมีการประกาศเงินเฟ้อ ซี พี ไอ นะครับแล้วก็ retail sales ถ้ามันออกมาสูงกว่าคาดเนี่ย bond yield ยังไปได้ต่อนะครับเพราะว่าเราไปดู position นะครับของนักลงทุนในตลาดเนี่ยยังค่อนข้างกลางๆนะครับ ถึงแม้ bond yield จะพุ่งขึ้นไปเนี่ยพวกที่เป็น high frequency trader อะไรพวกนี้นะครับยังไม่ได้ short พันธบัตรเยอะขนาดนั้นมีโอกาสที่ยิวมันจะขึ้นได้ต่อ นะครับเรื่องของหุ้นและเครดิตนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันจะเพิ่มอีก factor หนึ่งนะครับที่เราเคยเรียนนะครับมาในช่วง year ahead นะครับว่าเรามองว่า ครึ่งแรกของปีนี้หุ้นกับเครดิตอาจจะมีการย่อตัวเพราะเรื่องของ trade war นะครับจะมาเร็วกว่าในรอบทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับก็ต้องบอกว่าภาวะ bond yield ที่สูงขึ้นเนี่ยมันมาเพิ่มปัจจัยอีกอันหนึ่งที่ทำให้หุ้นกับเครดิตเนี่ยมันจะเหวี่ยงลงได้นะครับเพิ่มเติมเพราะฉะนั้น ก็ expect เรื่องความผันผวนนะครับแต่เรายังมองเป็นโอกาสเช่นเดิมนะครับอยากจะแนะนำให้สะสมนะครับถ้ามันย่อลงมาเพราะว่า จริงๆตลาดแรงงาน balance แล้วก็ไม่ไหลลงต่อเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นปัจจัยบวกกับหุ้นกับเครดิตนะครับเพราะว่าเท่ากับว่ากำลังซื้อนะครับของ consumer อเมริกาเนี่ยก็จะดีไปด้วยนะครับเราไปดูปัจจัยพื้นฐานด้านกำไรบริษัทก็ยังดีอยู่เช่นเดียวกันนะครับ สินทรัพย์ทางเลือกนะครับที่น่าสนใจสัปดาห์ที่ ที่แล้วเนี่ยคือ bond yield ขึ้นแรงนะครับแต่ทองคำกลับบวกขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ปกติทองคำจะมีความเป็นสินทรัพย์ที่อ่อนไหวกับดอกเบี้ยกับ bond yield พอสมควรนะครับแต่รอบนี้สวนขึ้นมาได้นะครับ มุมมองเรายังคิดว่าทองมี upside นะครับ ต้องบอกว่าถึงแม้จะ sensitive กับ bond yield แต่ว่าความ sensitive ตรงนี้มันน้อยลงนะครับเพราะมันมีปัจจัยด้านบวกด้านอื่นเข้ามาหนุนค่อนข้างแรงนะครับตัวหลักเนี่ยก็คือการเข้าซื้อทองคำนะครับของ Central Bank ใน Emerging Market นะครับอย่างเช่นรัสเซียจีน อินเดียพวกนี้นะครับส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของความตึงเครียดทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับที่มันรุนแรงขึ้นนะครับแล้วก็ทองคำนะครับถ้าในกรณีเลวร้ายจริงๆนะครับทางด้านเกี่ยวกับ เรื่องของ fiscal policy นะครับหนี้สาธารณะต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ยู เอส หรือ develop market อื่นๆนะครับ อาจจะมีการหันมาลงทุนในทองคำได้อีกเยอะนะครับถ้าเขากลัวเรื่องของ currency ที่เป็น currency หลักเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับ ส่วน real real asset นะครับเรายังคงชอบ infrastructure มากกว่า REIT นะครับเพราะว่ามันจะ sensitive กับ bond yield น้อยกว่าแล้วก็ defensive กว่า นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ forecast กันนิดนึงนะครับ forecast ใหม่ของเรานะครับก็ปรับขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบห้า basis point นะครับ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์จากเดิมนะครับก็ให้มองที่ตารางด้านล่างนะครับ year end สองพันยี่สิบห้า สอง ปีตอนนี้เราประเมินเป็น สามจุดเก้าห้า ห้า ปี สี่จุดหนึ่ง สิบ ปี สี่จุดหก นะครับแต่ถ้าไปเทียบกับ bond yield ปัจจุบันนะครับผมเขียนสีแดงไว้ด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่า ตัวสั้นกับตัวกลางครับสองปีกับห้าปีเนี่ย bond yield ปัจจุบันมันสูงกว่า forecast ของเราที่ปรับขึ้นมาแล้วนะครับก็ยังสูงกว่าอยู่ประมาณสักเกือบเกือบครึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าบอลระยะสั้นกับกลางเนี่ยยังน่าสนใจนะครับแต่ยังต้องระวังระวังบอลตัวยาวนะครับเรา forecast สิ้นปีนี้ที่ สี่จุดหก แต่ว่า yield วันนี้ก็ขึ้นมาสูงกว่าแล้วนะครับอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีเลวร้ายนะครับที่ตลาด คิดว่าไม่มี rate cut เลย นะครับแล้วก็จากปัจจุบันที่คิดว่ามีหนึ่ง cut เนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าคิดว่าไม่มี rate cut เลยแล้วก็มากังวลเรื่องของการขาดดุลของรัฐบาลอเมริกานะครับถ้าดูตาราง ทางคอลัมน์ด้านขวานะครับตัวสิบปีเนี่ยอาจจะไปที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยมันก็ยังโฟกัสที่ตัวตัวสั้นกับตัวกลางอยู่นะครับ เพิ่มเติมเรื่องของหุ้นนะครับอย่างที่เรียนว่ากำลังซื้อของคนอเมริกายังดีอยู่เลยนะครับก็มี ข้อมูลมาเพิ่มเติมครับถ้าเป็นด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเป็น ตัว credit card กับ debit card spending นะครับในช่วง holiday นะครับเรานับสิบสัปดาห์จนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็โตขึ้นมาประมาณเกือบๆ สองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับยังค่อนข้าง healthy เลยนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็น traffic นะครับที่สนามบินของของสหรัฐ นะครับล่าสุดเนี่ยจะ สิบสัปดาห์สุดท้ายนะครับจะสูงกว่าก่อนโควิดอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงกว่าปีก่อนอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับอันนี้ก็ถือว่ายังแข็งแรงนะครับ อันนี้จะจะให้ดูนะครับว่าเวลาย่ออย่างนี้นะครับตลาดหุ้นย่อภายใต้ภาวะเศรษฐกิจกับกำไรที่ยังดีนะครับ ต้องบอกว่าการย่อในระดับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ถ้าดูหุ้นสหรัฐเนี่ยย่อประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ถึงแม้จะย่อเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นภาวะค่อนข้างปกตินะครับให้ดูที่จุดสีแดงนะครับจะเป็นการย่อระหว่างปีนะครับจะมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในรอบร้อยปีที่ผ่านมานะครับที่มีการย่ออย่างน้อยหนึ่งครั้งที่ลงไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าดูโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยหุ้นในแต่ละปีก็จะให้ผลตอบแทนประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบเพราะฉะนั้นในรอบนี้นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าใครมีเงินสดเหลืออยู่เยอะนะครับยังไม่ได้ลงทุนเท่าไหร่เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นจังหวะที่เริ่มค่อยๆทยอยซื้อได้นะครับแล้วก็เกลี่ยไปในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ แต่ว่าถ้าใครที่ลงทุนใกล้เต็มแล้วนะครับ ผมว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิด bond yield มันยังขึ้นต่อแล้วก็มีประเด็นเรื่อง trade war เข้ามาเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเห็นได้เหมือนกันอาจจะไปรอตอนลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับวันนี้ลบแค่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลับไปดูเรื่องญี่ปุ่นกันนิดนึงนะครับญี่ปุ่นเนี่ยมีตัวเลขการสำรวจนะครับการเติบโตของค่าจ้างแรงงานนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนเข้ามานะครับยังค่อนข้างดูดีนะครับ ก็ การสำรวจนี้ออกมาที่ตัวเลขประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนก่อนหน้าเทียบกับการคาดการณ์ที่ สองจุดเจ็ด นะครับก็ต้องถือว่าค่อนข้างแข็งแรง wage growth สำคัญยังไงนะครับมันจะสำคัญที่จะทำให้ตัว nominal จี ดี พี ของญี่ปุ่นนะครับก็คือตัว จี ดี พี บวกด้วยเงินเฟ้อเนี่ยมันสามารถ sustain ในระดับที่เราและตลาดคาดที่ สามเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับ อันนี้ก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะครับจากที่สองทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยมีบางช่วงเนี่ยเกือบจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่อยู่นานมากเลยนะครับเพราะว่าเขาเจอปัญหาเงินฝืดพอเป็น สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับให้ดูกราฟทางด้านขวามือนะครับตัวกำไรนะครับซึ่งมันจะมีความ ผูกโยงนะครับกับ nominal จี ดี พี ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ดัชนีของหุ้นญี่ปุ่นนะครับมันก็จะโตตามนะครับดูความสัมพันธ์นะครับจะเห็นว่าแน่นแฟ้นมากเลยนะครับดัชนี Topix ของหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยจะ โตเป็นสี่เท่าของ nominal จี ดี พี เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่า nominal จี ดี พี โต สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็น่าจะเห็นดัชนี Topix เนี่ยสามารถโตได้ประมาณปีละ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ได้ไม่ยากเลยนะก็เป็นอีกอันนึงนะครับที่ที่อยากจะเน้นว่าหุ้นญี่ปุ่นนะครับเป็นเป็นหุ้นตลาดที่น่าสนใจนะครับในปีนี้นะครับหลังจากมีการพักฐานมาในปีที่แล้ว ผมขอจบที่หน้านี้ครับถ้าไล่กันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยจะเห็นว่า เราจะ มองว่าโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจ มากที่สุดวันนี้นะครับกลับกลายเป็นที่ตลาดพันธบัตรสหรัฐนะครับเพราะยิวมันปรับขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็อยู่เหนือกว่า forecast ของเราพอสมควรแล้วนะครับแต่ต้องระวังในแง่ที่ว่าตัวยาวเนี่ยความเสี่ยงยังเยอะนะครับถ้าเกิดมีความกังวลเรื่องการขาดดุลของสหรัฐนะครับเราก็ต้องเน้น quality สูงหน่อยนะครับพวกของเครดิตกับหุ้นเนี่ยยังอาจจะผันผวนในช่วงครึ่งปีแรกเพราะฉะนั้นตัวกองทุนที่ตอบโจทย์นะครับจะเป็นกองทุนทางด้านซ้ายนะครับหมายเลขสองที่ผมวงสีเขียวไว้นะครับตอบโจทย์ก็คือว่า duration ปานกลางนะครับอายุตราสารไม่ได้ยาวเกินไป เน้นคุณภาพสูงนะครับแล้วก็มีความเป็น total return นะครับนอกเหนือจากเป็น income strategy แล้วเนี่ย total return หมายความว่าเขาจะ position นะครับในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยหรือ bond yield มันลดลงแรงๆเนี่ยกองทุนก็จะได้ประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับกองที่ว่านี้นะครับชื่อว่า New Burger Berman Strategic Income นะครับเป็นกองใหม่ที่เรา launch ในปีที่แล้วนะครับผ่าน เอฟ ไอ เอฟ ของ เค เค พี ที่ชื่อว่า KKP เอส ไอ บี นะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับแล้วก็ผมขอจบประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ในวันจันทร์ สิบเอ็ดนาฬิกา สิบห้านาทีนะครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile